สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูปาล์มอีกแล้วนะคะ ในหน่วยวันชาติคลิปที่ 3 ค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เรื่องราววันชาติของประเทศไทยไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้ครูปาล์มจะมาพูดคุยกับเด็กๆในเรื่องสัญลักษณ์ หรือดอกไม้ประจำวันพ่อแห่งชาติค่ะ ครูปาล์มจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับดอกพุทธรักษากันนะคะ
วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันพ่อแห่งชาติ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันพ่อแห่งชาติกำหนดให้มีขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2523 และได้มีการกำหนดให้ดอกพุทธรักษาสีเหลือง เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันพ่อ คำว่าพุทธรักษาหมายถึงพระพุทธเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองให้มีแต่ความสงบสุขร่มเย็น และสีเหลืองเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คนไทยแต่โบราณมีความเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นพุทธรักษาไว้ประจำบ้านจะช่วยปกป้องคุ้มครองไม่ให้มีเหตุร้ายหรืออันตรายเกิดขึ้นแก่ผู้อยู่อาศัย ในวันพ่อ 5 ธันวาคม การมอบดอกพุทธรักษาให้กับพ่อ เปรียบเสมือนการบอกถึงความรักและการเคารพบูชาพ่อ ผู้สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้กับครอบครัว
เด็กๆคะ นอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดอกพุทธรักษาไปแล้วนะคะ วันนี้ครูปาล์มมีกิจกรรมกลางแจ้งมาฝากเด็กๆค่ะ ครูปาล์มอยากให้เด็กๆทุกคนร่างกายแข็งแรงนะคะ กิจกรรมกลางแจ้งที่ว่านั่นก็คือกิจกรรมการเดินต่อเท้าถอยหลังค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูปาล์มจะพาเด็กๆเดินทรงตัวนะคะ เป็นการเดินต่อเท้าถอยหลังเป็นเส้นตรงโดยไม่กางแขนนะคะ เด็กๆ มาดูกันค่ะเด็กๆว่าจะเดินอย่างไร เวลาเดินนะคะ เด็กๆไม่ควรกางแขนออกมานะคะ ให้เด็กๆเอาแขนแนบไว้ที่ลำตัวนะคะ หรือจะเอาวางไว้บนหน้าอกก็ได้นะคะ หรือจะเท้าเอวก็ได้ หรือจะเอามือไขว้หลังไว้ก็ได้ค่ะ เวลาเดินนะคะ เด็กๆเดินตามเส้นนะคะ เด็กๆลองหาเส้นที่เป็นเส้นตรงและมองเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินนะคะ การเดินถอยหลังนะคะ เป็นการเดินถอยหลังแบบสลับเท้าไปมานะคะ ซ้ายและขวานะคะ ปลายเท้านะคะ เด็กๆ กับส้นเท้านะคะ จะชิดกันตลอดไม่ห่างจากกันนะคะ เห็นไหมคะ จะชิดกันตลอดปลายเท้ากับส้นเท้านะคะ ชิดกันตลอดเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเดินได้คล่องแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ กิจกรรมหลังการเรียนรู้ ให้เด็กๆเดินต่อเท้าถอยหลังตามคลิปวิดีโอ และให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับคลิปที่ 3 นะคะ ในเรื่องสัญลักษณ์หรือดอกไม้ประจำวันพ่อแห่งชาติก็จบลงไปแล้วนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นเด็กๆต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้ครูปาล์มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย